แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแค่แซงแงะ แล้วก็นะครับอยู่กับนี่นะครับ อันนี้คืออะไรพี่ดง
ถ้าเป็นภาษาที่คนตัดไม้เลยเขาเรียกว่าสติม โซ่สติม
โซ่สติมเนี่ยนะ
ครับผม
อ่ะพี่นุ้ยขอดูใกล้ๆหน่อยมันเป็นโซ่ตัดไม้นะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นเลื่อยใหญ่ที่ดังปานปานปานนะ
อันนั้นเขาใช้เครื่องบิ๊กเอาใช้เครื่องบิ๊กเลยมันดัง
ฮะ มันดังนะอันนี้ไม่ดังนะ
ไม่ดังครับ
นี่กดแล้วนะดูแล้วฟังนะ
ไม่ดังจริงๆด้วย
ไม่ดังจริงๆด้วย <laughs> ยังไม่ได้กดนะครับอันนี้มี safety นะ ถ้ามีเด็กระวางอยู่นะเด็กมากดเนี่ยไม่ติดนะ
ทำไมอะ
เราต้องทำการกดอย่างนี้นะกดตัวนี้ก่อน
กดตัวเขาค่ะตัวแดงเนี่ย
safety
กดตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะกดได้นะครับถ้าเด็กอยู่ๆมาจับกดอย่างนี้ไม่ติดนะครับก็เด็กก็จะไม่รู้แหละนะครับ
อ๋อ
ว่ามันเป็นอันตรายนะครับจริงๆแล้วนะครับ งานตัดกิ่งไม้นะครับ นี่ตัดกิ่งไม้อย่างกิ่ง มะขามแบบนี้นะพี่โด่งนะ
เขาเรียกไม้แข็ง
ไม้แข็งไม้เนื้อแข็งแหละ ไม่จำเป็นต้องกดจนนะ
ครับให้แบบวางแล้วให้มันกินเรื่อยๆ
ให้กินเรื่อยๆนะให้เรื่อยกินเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ
กินเนื้อไม้ไปเรื่อยๆครับ ครับ
กินจนขาดเลยนะโอเคนะครับตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวติดเดียวนะพี่โด่งนะ
ตัวนิดเดียว
เพราะฉะนั้นงานหนักไม่ได้นะครับอันนี้สูงสุดก็อยู่ที่6นิ้วนะครับนี่หน้า6นิ้วนะครับพี่นุ้ยเลข6เห็นไหม มันคือตัดกิ่งไม้ที่มีความใหญ่อะได้6นิ้วก็คือตัดท่อนไม้ประมาณ6นิ้วนะพี่โด่งนะ
ครับผม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
6 นิ้วประมาณไหน6นิ้วอะ
6 นิ้วก็ประมาณ
ประมาณนี้ครับ
นั่นแหละประมาณเนี้ยอีกอันนึงพี่โด่งขึ้นมาประมาณนี้เนี่ย นี่ประมาณนี้ก็เราจะให้พี่โด่งนะครับทำการขึ้นไปตัดบนโน้ตนะครับจริงๆแล้วมันมีเลื่อย หลายเลื่อยนะเราเนี่ย
หลายเรื่อยครับ
แต่อันเนี้ยเจ๋งสุดตัดกิ่งไม้นะ
พกพาง่าย
อ่ะไปพี่โด่งนะครับก็อะไรนะครับไงก็มีแบตก้อนเดียวนะครับอันเนี้ยมีแบตมาก้อนเดียวนะครับก็ถ้าไม่พอก็สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อมาเพิ่มนะครับถ้ามี2ก้อนนะครับก็ดู เขาเรียกอะไรไดดีดูมอเตอร์นะครับมอเตอร์มันเล็กนะครับถ้าจะเอามาเคี่ยนเลยก็ทำไปหยุดไปเขาเรียกว่าทำไปพักไปแล้วก็สบายไป
แล้วมันถนน
มันจะมาสายไฟนี่แล้วนะครับเราก็จะทำการ
มันจะโดนสายไฟ
หั่นแล้วกันนะครับ น้องตันบอกให้หลบ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY
เอาดึงออกมา
งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ
โอ้ยตันลง
ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
เหมือนมาก พี่โด่งอะเหมือนมากเหมือนคนลักลอบตัดต้นไม้อะ
เหรอ
ดูดิดูหุ่นดูทรงผมด้วยพี่นุ้ย ซูมเข้าไปใกล้ดูหนวดดิ
มะขามนี่เรากินได้นะเนี่ย
ใช่ไม่ได้ยอมไล่เก็บฝักอ่อนให้หน่อยไล่เก็บฝักให้หน่อย มีฝักอ่อนด้วยพี่นุ้ย
ฮะ
มีฝักอ่อนด้วย
ฝักแก่หรือเปล่า
ฝักอ่อนฝักอ่อน
ฝักอ่อนเหรอ อุ้ยต้องกินกับ น้ำจิ้มพริกเกลือพริกเกลือ
เดี๋ยว มึงยืนดูหน้าตาเฉยเอ้ยไม่ขาดมองมือ โอเค
ย่อยๆลงเลยลูก
เอาย่อยๆลงแล้วก็ลงมา
อันนี้นะก็
พร้อมเก็บมะขามดิ
หารายได้เสริมไง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่อันนี้ก็คือ นี่นะครับเป็นมะขามที่เขาเรียกว่ามะขามสดนะพี่นุ้ยนะ สดมาก
เก็บไปขายพี่ครัวพี่หนุ่ยจะเก็บไปขาย
ไม่เก็บไปขายนะครับต้องเก็บมาไปให้ยายนะครับเจ้าของที่นะครับก็เนี่ย ยายคนเก่าคนแก่ก็ เขาจะ เหมือนประมาณว่า
ตำพริกมะขาม
ตำเรื่องมะขามกินอะไรฮะแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับก็จะกินพวกมะขามไอ้ชุบน้ำตาลนะ
ฮะ
ฝักแก่ฝักแก่
อ๋อ
แช่น้ำปลา
ฮะ
นานผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าตำมะขามแช่น้ำปลานะครับ
ออน ที่เราเห็นน่ะ
มอเตอร์ร้อนหน่อยลง
ยัง
เอ้ย
อุ่น
มาลงมาเอาย่อยๆมานั่น นี่นะครับขึ้นข้างบนนะครับเป็นงานพี่โด่งนะครับลงข้างล่างนะครับแค่แงะจะตัดได้ดูนะครับแบบนี้นะครับกิ่งมันใหญ่นะพี่นุ้ยมันลากไปไม่ไหวนะเราก็ต้องทำการหั่นนะครับเวลาการ ตัดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับงานจะตัดนะครับต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับใช้นิ้วโป้งกดนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับ ก็จะ ง่ายๆใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
ครับแต่แค่แงะขายใน TikTok นะครับก็พี่นุ้ยก็ขายใช่ไหม
ขาย
NNK Channel นะครับขายพี่โด่งขายหรือเปล่า
ขายครับ
ขายอยู่ด้วยนะครับช่องชื่ออะไรนะ
ตอนนี้มันเป็นชื่อมันโดนแบนอยู่ครับ
ชื่อช่องโดนแบน
เอ้ยไม่ใช่
ฮะ
ชื่อช่อง TikTok โดนแบนอยู่ครับ
บอกว่าตอนนี้ช่องโดนแบนอยู่นะครับก็ขายไม่ได้แหละนะ
ได้ครับ
ได้
ใส่ตะกร้าได้
รอก่อน
แต่รอก่อนครับ เพราะชื่อมันโดนแบนชื่อใน
เอ๊ะ
TikTok โดนแบนอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหายแบนก็ขายได้ต่อนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับสินค้าดีๆแค่แซงแงะเอามาฝากกันแล้วกันยังไงฝากไปกดติดตามช่างโด่งในช่อง ชื่อช่องอะไรช่อง YouTube
ช่างโด่ง DIY ครับ
ช่องโด่ง DIY นะครับแล้วก็นี่ด้วยนะครับช่อง
ช่องอะไร
น้องในตั๊ดใช่ไหมน้องช่องชื่ออะไร
ชื่อน้องเมตัส แต่ชื่อ
ตั๊ด ชื่อช่องชื่ออะไร
ตัดกระตา
ตัดกับตานะครับก็แค่แงะแหละนะเป็นตานะครับยังไงก็ฝากไปกดพี่นุ้ยด้วยนะครับในช่อง
<laughs> ตัดกระตา
NNK Channel ยังทำอยู่นะ
ทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่นะครับทำอยู่ทำเรื่อยๆแหละนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่แงะเอามาฝากก็แล้วกันถือว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ